สวัสดีครับ เป็นอุบัติเหตุ สวัสดีแฟนเพจที่นี่ประเทศไทยนะครับขณะนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่บนถนนกิ่งแก้ว เหตุเกิดบนถนนกิ่งแก้วนะครับ เป็นรถจักรยานยนต์ นะครับ รถจักรยานยนต์ประสบอุบัติเหตุนะครับแล้วก็คันเกียร์ ได้แทงขาติดคาอยู่นะครับขณะนี้ผู้ได้รับบาดเจ็บยังอยู่สภาพเดิมนะครับ เจ้าหน้าที่ มูลนิธิร่วมกตัญญูกำลังจะหาอุปกรณ์นะใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือ เป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ ขณะนี้นะครับต้องบอกว่า เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างให้การช่วยเหลือนะครับกำลังใช้อุปกรณ์ทีมนะครับ ทำการตัด
ขับรถไปก่อน
นี่นะครับเจ้าหน้าที่กำลังใช้ ทีมตัดนะ
เป็นคันเกียร์ แก้ว
สักครู่นะครับต้องใช้ อุปกรณ์ตัดนะเพราะว่าผู้บาดเจ็บเนี่ย
เอาตัวใหญ่
คันเกียร์
ถอยรถมาอีกหน่อยนึง เดี๋ยวตามไปรถเลย ถอยตรงๆมาเลย
ขับรถอะไรอะบัส คู่กรณีไม่รู้ใช่ป่ะ
ถอย
ตอนนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่
ถอยตรงๆมา
ถอยมาถอยอีกหน่อยถอยอีกหน่อย
เอก
สวัสดีทุกคนนะครับ เจ้าหน้าที่จะใช้อุปกรณ์ใหม่นะตัวเมื่อกี้เล็กไป นะครับตัดไม่ได้ เจ้าหน้าที่จะเพิ่ม ทีมตัดเอาตัวใหญ่นะ
ดูรถด้วยนะดูรถด้วย
เด็กๆก็ มาดูกันใหญ่เลยนะ ตอนนี้ขี่มาแล้วครับ
ดูรถเขา
แล้วใหม่ ปากนกแก้วนะ ตัวนี้เลย
ระวังรถครับไปเลยไม่ต้องหยุดดูพี่ไปเลยอย่าดูทำไม พี่รถหลังติดเยอะไม่ต้องดูพี่รถหลังติดเยอะ
โซ่เบาๆไม่ต้องติดว่าปล่อยเขาเออ
บอกว่ารถ ก็ติดยาวเลยนะ พี่ไหลไปเลย พี่ไหลไปเลยพี่ไม่ต้องชะลอดูครับรถติดยาวเลย จุดเกิดเหตุเป็น ช่วงยูเทิร์นนะครับสะพาน ยูเทิร์นใต้สะพาน หน้าโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 1พอดีเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ น่าจะ เอาออกแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ตัด เกียร์ออกแล้วนะครับ ขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่สามารถ ตัดคันเกียร์นะ ที่แทงขาผู้ได้รับบาดเจ็บออกได้แล้ว สวัสดีครับสวัสดีนะครับตอนนี้กำลังเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บมาที่ปลอดภัยนะ ทำการปฐมพยาบาล นี่ก็เป็นคันเกียร์ที่ แทงขาเข้าไปนะครับ มันแทงเข้าไปในขานะครับ
เข้ามาข้างในก่อน
ล่าสุดขณะนี้นะครับทีม อุปกรณ์กู้ภัยของมูลนิธิร่วมกตัญญูก็สามารถ นะครับ ให้การช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บ ออกมาได้แล้วนะครับกำลังปฐมพยาบาลนะ ก็ขอให้ผู้ได้รับบาดเจ็บปลอดภัยนะครับ
56845 ฮะอุปกรณ์ ตัดเป็นที่เรียบร้อยระหว่างปฐมพยาบาล ครับส่งมาในแจ้งให้ทราบ ความเสียนั้นบาดเข้าช่วงขาในนี้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยอยู่ระหว่างการปฐมพยาบาลเคลื่อนย้ายรพไปแจ้งทราบอีกครั้งพระนคร1705
เป็นอุบัติเหตุนะรถ Honda Wave คันนี้ครับเวฟ110สีน้ำเงิน คุณลุงก็ได้รับบาดเจ็บขาเนี่ยเข้าไปติดอยู่ในเนี่ยครับมันแทงเข้าไปในขานะครับ คันเกียร์ เนี่ยมันแทงเข้าไปในขาเลยนะครับเจ้าหน้าที่ต้องทำการตัด คันเกียร์ออกนะ ตอนนี้ก็กำลังปฐมพยาบาลผู้ได้รับบาดเจ็บกันอยู่
ต้องเรา มา
ขอให้ผู้ได้รับบาดเจ็บปลอดภัยนะครับ
เดี๋ยวประคองนั่งหน้าเลย ประคองนั่งหน้า เดี๋ยวขยับรถ
จุฬารัตน์ 1เนี่ยเลย ง่ายๆใกล้ๆเดี๋ยวจะนำผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาล จุฬารัตน์ 1นะครับอยู่ใกล้ๆตอนนี้ก็ต้องบอกว่ารถการจราจรนะ ติดขัดยาวๆเลยนะครับ ในที่เกิดเหตุมีรถบรรทุกอยู่ไม่รู้ว่า รถอะไรชนกันนะ เราดูแต่ผู้ได้รับบาดเจ็บที่ ประคองนั่งหน้าเลย ประคองนั่งหน้าเลย
ประคองขึ้นมาเลย
ประคองขึ้นหน้าเลย ได้ไหม
นี่จะลงไปได้ยังอ่ะ
นั่งหน้านั่งหน้า
เขาก็เกี่ยวแล้วผมมาแล้วผมก็ลงมาช่วย
อ๋อเขาเกี่ยวไหม
เขาเกี่ยวครับ
เกี่ยวใช่ไหม
เดี๋ยวผมหลบเต็มที่ผมหลบเต็มที่เลยไง
ดีไม่เหยียบเขานะแต่ว่าหมายถึงเขา
เบรกแล้ว
เกี่ยวตรงไหนไม่รู้เขาเกี่ยวตรงไหนไม่รู้เขาเกี่ยวตรงไหนไม่รู้พี่
เกี่ยวตรงล้อพอดีอ่ะ
เกี่ยวล้อใช่ไหม เกี่ยวล้อพี่อยู่ให้การกับตำรวจนิดนึงก่อนดีกว่า
ไม่ใช่เป็นผมอยู่เป็นตู้เนี่ยตู้นั่นเอาไม่เกี่ยวหรอกคือว่าเขาล้มก่อนแล้ว ล้มก่อนแล้วแล้วผมก็หลบเขา
ล้มก่อนแล้ว เดี๋ยวดูตรงนี้มันมีกล้องไหม เอ้ยนั่นหนึ่ง เนี่ยเขาถามว่าเขาไปได้ยังเพราะว่า
อ๋อผมไม่
เขาบอกว่ามันเกี่ยวเขาหน่อยหนึ่ง
ได้นั่นไงพอ ผมหลบไปเท้าเขาแล้วเห็นเขาล้มปุ๊บผมก็ลงมาช่วยไม่ชนไม่เบียดแล้ว
ไม่ชนไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ
ไม่ชนไม่เบียดเลยครับ
ถ้าไม่ชนไม่เกี่ยวก็เดี๋ยวผมถ่ายรูปรถเอาไว้นิดก่อนเผื่อมันมีกล้องมีอะไรนะเผื่อเขามีกล้อง นี่เป็นคนที่หยุดช่วยนะอันนี้ ผมถ่ายรูปไปเฉยๆแล้วกัน
ญาติผมก็ทำอยู่ร่วมกันที่หมา
ได้เลย เดี๋ยวผมถ่ายรูปเอาไว้เผื่อร้อยเวรเขาถามอะไรแล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันว่า โชคดีพี่ไปเลย ก็ขอให้คุณลุงปลอดภัยนะ ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกครับแต่ว่ารถเสียหายนะ โชคดีโชคดีนะค่อยๆไปค่อยๆไป
ระบบร้อยพระนคร
ตำรวจยังไม่มานะครับยังไม่มีตำรวจมาเลย
โทรขึ้นไปไอ้โจ้ไง ผมก็ว่ารถมันติดอะไร
ยังไม่มีตำรวจมาเลย
ยังเลย แต่ผมก็ว่ารถมันติดอะไรพี่ยอดผมขับรถมาไงเขาบอกรถชนข้างหน้าเอ้า
ใช่ เราอยากให้ตำรวจมาเร็วๆนะถ้าตำรวจมาเร็วเนี่ยมันก็จะได้ เขาบอกว่ามันเกี่ยวตอนแรกเขาบอกว่ามันเกี่ยว แต่ว่าไม่รู้อะต้อง ให้ลุงแกให้การเองอะนะ
ใช่ใช่ใช่ผมก็ไม่เห็นหรอกผมอยู่ตรงนู้น
ให้การ แต่ตำรวจไม่มาเนี่ยดิ
มา ตรงนี้ไม่มีป้อมเหรอไม่มีตำรวจมาเหรอ
ทำไง นั่นน่ะดิตำรวจปกติตำรวจก็มายืนโบกมาอะไรหน่อยนะ
ผมก็งงอยู่เหมือนกัน
ไม่เห็นตำรวจแล้วไม่เห็นตำรวจแล้วไม่รู้ตำรวจไปไหนหมดนะครับ ตรงนี้เป็นของสภ.อะไรก็ไม่รู้นะครับ
ฮะ
สภ.
บางแก้ว
อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
น่าจะเป็นบางแก้วแล้วมั้ง
แล้วมอเตอร์ไซค์ของคนเจ็บก็ยังอยู่นี่นะ
สายสมานีสี่ที่เดียวผู้หนากาญจนาสาย9ตรวจสอบด้วยรับแจ้งเหตุว4
ถ้าแจ้งตำรวจ
มาแล้วมาแล้วนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ยังไงเอ่ยนี่ติดไปเลย
มาแล้ว อุบัติเหตุพี่แจ้งร้อยเวรหน่อยคนเจ็บ ขา ที่มาไม่ทัน16 ล้อเขาไปแล้ว
เอ้าคู่กรณีไปแล้ว
เขาไม่มีตำรวจมาเขาก็ไปแล้ว
ไม่ใช่หรอกมันไม่ได้ถ่ายรูปอะไรเก็บไว้เลยเราไปทางไหนรถทะเบียนอะไร
ผมถ่ายไว้รถ 18 ล้อ
รถ18 ล้อโอ้ตาย
ใช่ครับ แต่คนเจ็บขามอเตอร์ไซค์คันนี้พี่แจ้งร้อยเวรหน่อย
ยอดแต่ขาครับครับตั้งมันพับเลยนะไม่มันต้องพับนะ
ขามันแทงอะครับ ไอเนี่ยมันคันเกียร์มันแทงเข้าไปในขา
ที่63
มาแล้วมาแล้วนี่ครับมีตำรวจจราจรมาแล้วนะ ก็เดี๋ยวมอบหมายให้ตำรวจเลยแล้วกัน อยู่ที่ไหนนะผมได้ยิน
2กรณีว40ช่วงเรียนมอเตอร์เวย์มุ่งหน้าหัวตะเข้ รับแจ้งจอยเสียหลักพลิกคว่ำด้วยตนเองบาดเจ็บจำนวน2รายในรถ25รพจุฬารัตน์ 8 ในเขตพื้นที่รับทราบกรณีน้อยพระนคร 17 11 พระนครประเวศ1
มีคนเจ็บ มีว 40 ตรงไหนก็ไม่รู้
1
โอเคนะมีตำรวจมาแล้วสบายใจได้นะครับขอบคุณพี่จราจร ตอนนี้มาในที่เกิดเหตุแล้วนะครับจราจรมาที่เกิดเหตุแล้วก็เดี๋ยว มอบรถจักรยานยนต์ให้ ตำรวจจราจรดูต่อเลยแล้วกันนะครับโอเคผมขออนุญาตไปดูว40อีกที่หนึ่งถนนวงแหวนกาญจนา นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ ใช้รถใช้ถนนก็เพิ่มความระมัดระวังนะครับใช้รถใช้ถนนเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับ เจ๊มนไปไหนเจ๊มน ใช้รถใช้ถนนเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับผมขออนุญาตจบไลฟ์ก่อนเดี๋ยวไปดูว40อีกที่หนึ่งเดี๋ยวถ้าหนักเดี๋ยวเราเจอกันนะครับสวัสดีครับ